ว่าสมมุติปั๊มติ๊กปั๊มมานี่เนาะ มันก็จะไหลขึ้นนี่ได้ แต่ว่าน้ำมันจะไหล
อืม
เวลาไหลกลับถังมันลงนี่บ่ได้
น้ำมันออกมาทางใดบัดนี้ออกจากถังน่ะออกจากปั๊มติ๊กน่ะ
แล้วก็แล่นมานี่ไง แล่นเข้าหา
น้ำมันแล่นมานี่
อืม
เข้ามานี่ไปหา ปั๊ม
อืม
แล้วตัวนี้เด้
แต่ว่าไหลขึ้นนี่ได้
ไหลขึ้นนี่ได้
อืม
แบบต้องใช้แรงดันบ่
แม่น บ่บ่
ลอง
บ่เชิงแรงดันเดะ
ลองเป่าดูเหรอ มืออุดไว้หนึ่งแล้วเป่า หนืดบ่
บ่หนืด
เป่าได้ปกติ
อืม ปั๊มโซล่ามันบ่แรงไง
ลองเป่าค่อยๆดูนี่
ปั๊ม มันก็ขึ้นได้ปกติ แต่เราเป่าทางนี้มันขึ้นบ่คืน
บ่ กันกลับพร้อม
อืม เป็นกันกลับหั้นล่ะ
แล้วอีกสายหนึ่งไปใส่นี่
ก็มาแต่ถังลงถังไง
มาแล้วสายไหลกลับ
อืม
แล้วก็อันหนึงลงทางไปเลย
อืม
คล้ายๆว่าให้มัน ขึ้นไปอันนั้นแล้วมันมันดันขึ้นนี้ได้
อาศัย อั่น อิหยังเกาะ เบาแรงปั๊มติ๊กแหม เพราะปั๊มติ๊กมันบ่ อาจต้องแรงแหม บ่ให้แบบว่าคล้ายคล้ายปั๊มติ๊ก ปั๊มมาแล้วมันแน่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 นโพดจั่งซี้แหม
อืม
อาศัยว่าปั๊มติ๊กปั๊มมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงบ่ให้น้ำมันขาดซื่อซื่อ